อะไรวะยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยยังไม่เสร็จเลยครับผม
เดี๋ยววันนี้จะไปออกรถด้วยดิ
ออกรถบอก
นี่แพ่เลยโทรตามไปเลย
โอ้โห
เอาอันนี้อะไรไปแล้ว
ไปดูกระบะไม้แพ่เลยนะ เดี๋ยวรอดู
ครับครับผมเดี๋ยวผมจะไปให้กำลังใจนะครับ
อืมคนไปดูแท้ๆนี่ไม่มีเงินซื้อนะครับเขาไปดูเล่นๆเขาซื้อเลยครับ
ครับผม โอ้โห
พูดได้สิ เฮเลน
นี่แหละคนคนจริงนะครับ
ไอเสื้อน้ำเงินนี่
เขาเขามี
คนปลอม
บอสใหญ่บอสบอสเราใส่คนปลอมมาครับ
คนปลอม
แมน
นี่
ขึ้นผม
คนปลอม
คุณไปลงคลิปอะไรอ่ะ
อะไร
อะไรซื้อโดนซื้อโดนอะไรน่ะ
ซื้อโดนสามแสน
เออ FC เขาเรียกว่าซื้อจริงเลยนะ
โอ
เขาไปเบ้น้กันว่าจะซื้อเลยจะซื้อเลย
โอ้
ทำไม
เดี๋ยวมันเต็มเลยโอ้โห
นะ โดนด้วยการเกษตรเฮ้ยนี่ไง เอาไปบินนี่ไง
นี่ไง คนบินนักบินมาเลย
อืม
กับผมช่วยกันนะครับนี่
ต้อง
การเกษตร
โอ้
เอาฮอฮอ
เนี่ย ถ้าผมไม่มาถ่ายวีดีโอเนี่ยไม่เสร็จนะเนี่ย
พ่อเท่าไหร่
ฮะฮอฮอละกี่บาทเหรอ
เอาจะจะเอาจะเอาให้เสร็จไหมวันนี้เสร็จไหม
โดนด้วย
ฮอเจ็ดแสน
เสร็จเนี่ยนะวิดีโอเนี่ยเสร็จก็เสร็จพอดี
เออ จริง
ตายเลย
เออ
โอเคโอ้ทำไม่ได้มามาถ่ายนะครับไม่ได้มา
เมื่อวานบรรทุกเหล็กกี่ลิตรวะ
ดูให้นี่
ฮะ
เมื่อวานเอ้ยสิบลิตร
สิบลิตร มีสิบสิบลิตรยี่สิบลิตรสิบสองลิตรสองแสน
อ่านะครับไอ้เสื้อน้ำเงินนะฮะ
สองแสนสาม
ทำแป๊บเดียวนะฮะ
เขาว่าเขาซื้อมาปีหนึ่งแต่หมื่นหกพันโล
เริ่มเริ่มคุยแล้วครับ
เออ ได้ไรละร้อยก็ล้านแล้วครับวะ
ส่วนฝั่งนั้นนะฮะ ขยันมากเลยครับ
ยันดูดูการแต่งตัวนะครับ
เออ
แต่งตัวเพื่อทำงานนี่แต่งตัวเพื่ออะไรครับนี่
ผมว่าจะเข้ามาถ่ายวิดีโอ
บอก
เออ
เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จเลยเออ
นี่ ก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้
เออ เออ
นี่สงสัยก็จะไปที่ไหนก็ไม่รู้แต่งตัวหล่อๆเนี่ย
รู้รู้สึกว่าแกจะเก่งกว่าเมียแกแล้วในวันนี้
เออ
ตั้งแต่แบบคลิปคนดูเยอะมาเนี่ยรู้สึกว่ามีแรงขึ้นนะ
เออ
มีแรงขึ้นมากเลยครับโอ้โหต้องขอบคุณ
เป็นไงควายคนดีไหมควายคนดูเยอะไหม
เป็นหมื่นแล้วครับ
โอ้โหเป็นหมื่นแล้วโอ้โห
เออ
ครับผม
อะไรคุย
คน
เออ
เออเอาคนมาไทยเหรอ
ควายอะ
เออ
เออเอาคนมาไทยที่ไหนโรงเรียนเลย
เออ
เออคือ
ควายของเอ่อควาญเสือนะฮะ
ที่นี่เนี่ย
ใครอยากดูไปดูได้ที่ช่องพลายทองเพชรนะครับ
ครับผม
อัปเดตเอ่อเกือบตลอดสัปดาห์
ครับผมอัปเดตตลอดสัปดาห์ สัปดาห์ละละสองวัน
เนี่ย
เออ
ครับให้ควายผมสัปดาห์ละสองวันเลย
อืม
เดี๋ยว ถ้าควายตกลูกวันไหนก็
ไอ้เก่งเองสัมภาษณ์เกษตรการเราจะวางประมาณกี่แถวดี
เกษตรการบอกว่าเขาจะปลูกแตงโมตอร์ปิโดก่อน
เออ
แตงโมตอร์ปิโดแล้วก็แตงโมไร้เมล็ด
เออ แตงเมล็ด
อืม
อ้าว แล้วปลูกไงวะแตงเมล็ด
น่าน่าจะได้ประมาณหกแถวมั้ง
หกแถวได้กี่ลูก
หนึ่งสอง
นี่เด้อถ้าเสียไว้
สองร้อย
เสียไว้มาขุดอีก
สองร้อยลูก
สองร้อยประมาณสองร้อยกว่าสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอ่านะฮะ ใครอยากจองนะครับ จองได้เลยนะครับ เป็นแตงโม อ่าไร้ไร้สารพิษนะครับแล้วก็มาจากน้องบัวบานโดยตรงฮะ
ตอร์ปิโด ในสารพิษ
โอ้โห
ใช้
เรา
ขี้นะฮะ
พี่ช้าง
ขี้บัวบานเดี๋ยวขี้แทะ
ขี้ช้างใช่ครับ
อึอึ
อ๋ออุจจาระ
เออใช้มูล
ใช้มูลใช่ใช้มูล
ชะมูลชะมูลชะมูล
อืม
ใช้มูลช้างนะฮะ
ใช้มูลช้าง ของน้องบัวบานนะครับ เป็นสารตั้งต้น
แต่ว่า
เอ้าพอมาก็จะเสร็จแล้วครับเนี่ย
กรรมกรรมวิธีมันก็จะยุ่งยากกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีนิดนึงนะครับ
โอ้โห เอาผมเห็นคุณถือจอบมาแล้วคุณมาถือ
อืม
เพราะว่าเชื้อโรคมันเยอะ
เอาตอน เสร็จแล้ว
เยอะเยอะ
โอ้สิงถูกแล้ว
เอ้า เอ้า
ว่าหันแกถือจอบเข้ามาใช่ไหม
เออ
เรากำลังจะถ่ายแกแล้วแกเดินออกไป
เออ
โอ้แกแกมาทำแล้วแกจะมาถ่ายพ่อคือไหม
โอ้
ถ่ายถ่ายว่าทำแล้วอะไรเงี้ยโอ้โห
เอาทำไมคุณรู้ทำไมคุณรู้
จะออกไปโอ้โห
ผมก็คิดว่าจะทำอย่างนั้นแหละ
บ้า
ผมนึกว่าจะถ่ายแค่สิบนาทีโอ้เสร็จแล้วผมก็จะ
โอ้
โอ้
กลับ
ยตะเลิดเลยตะเลิดได้ไงนี่ตะเลิดแล้ว
ก็ตะเลิดไปแล้วนะครับ ผมเอาก็ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ
เออ
เออ
ครับ ท่าน FC นะครับ
โอ้หากินง่ายนะครับมาถ่ายทีทีแล้วกลับ
ก็ดู ครับผม
สองร้อยลูกนี่ คิดว่าน่าจะมีคนพอไหม พอไหม น่าจะไม่พอ
น่าจะไม่พอนะครับผม
เออ น่าจะไม่พอ ใช้เวลากี่เดือน
เออไม่เกินสามเดือนครับ
ไม่เกินสามเดือน
ถ้าพูดเอาตลกนะครับผมว่า
ใช่ ประมูลครับ ประมูล
น่าจะเกิดไม่พอครับผม
ประมูล เกือบไม่พอ
ครับผม
ไม่น่าจะเกินไม่พอนะครับ
น่าจะเกินไม่พอ
เราไม่สามารถคาดเดาได้นะ เพราะว่าเราไม่สามารถบังคับอากาศให้ฝนไม่ตกได้นะครับ
อ๋อ
เราต้อง
เอาถ้าแตงโมเนี่ยฝนตกอีกเรียบร้อยเลยวะ
มันความชื้นมันทำให้เกิดเชื้อราเชื้อโรค
อ๋อ
ไตโคนนะมั้ง
มันต้องใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา ถ้าเกิดว่าได้โรคไตรฟอนยิ่งดีครับ
อือ
เออ
ไตฟอน
เนี่ยเนี่ยไตรฟอนครับรุ่นแรกครับ
โอ้ไซฟอนนี่ไง
จบจบการเกษตรโดยตรงนะครับนี่โอ้มีความรู้มากเลยครับนี่
อันนี้จบการจัดการ
ผมจบการจัดการแมเนจเมนต์ยังมาเลี้ยงช้าง
มิดเลยมิดเลย ไอ้ต้าพ่อเองจบปริญญาตรีเองรู้ไหมนี่
เอารุ่นน้องเลยครับ รุ่นน้องสมัย
อืม
รุ่นน้อง
ก่อนใช่ไหม
คุณรับน้องมานี่
รับดีรับทุกทุกน้องนะครับ
เอาน้อง เอาทุกน้อง
เออ
ช่วยน้องทำอะไรนะไปออกอะไรนะออกค่ายอ่ะ
ได้เออ
ใช่
เออ
ของค่ายทำอะไร
สาวเยอะไหมการจัดการสมัยก่อนเยอะไหม
อู้สวยเนาะสาวบัญชีเนาะ
เออสวยนะ
แล้วคุณไปเรียนอะไรการจัดการได้เหรอ
สาวบัญชี
ผมก็นึกว่าผมจะไปสอบเกษตรผมจะลงเกษตรเหมือนกันนี่เลย
เออ เออ
ไม่รู้ว่าสอบได้ เรียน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 ไปเลย นี่ความจริงนะครับนี่
ถ้าจบ
การจัดการ
เออ
เกษตรป่านนี้ได้เป็นนักวิชาการเกษตรแล้ว
สอบเกษตร โอ้เดี๋ยวนักวิจัยแล้ว
นักวิจัย
อืม
โอ้ยการจัดการ
โอ้โห
ไม่ได้ไปนี่แล้วครับ
โอ้
จบการเกษตรเฮ้ยไปจบอะไรนะ
โอ้
ขยันมากเลยนะครับ
มันเนเมน
แมเนจเมนต์นะครับ
ดู
นักบริหารนะครับ
อืม
เช้าเช้าๆมาก็แบบนี้เลยครับ
เรียนการจัดการไปต่อการเกษตร
ครับผม โอ้โห ผมก็แต่ว่าเชื่อไหมตึกนั่นน่ะยังเป็นนี่เลยน่ะ น้องๆไอ้เพื่อนๆที่เรียนเกษตรน่ะ
ตึกอะไร
คือกันได้ครับ
ตึกหลังตึกสิบห้าใช่ไหม
หลังตึกสิบห้า
อืม
เออ มันจะเป็น มันจะเป็นตึกเกษตรอะ
เออ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้
ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีตึกนะแถวนั้นน่ะ
เออ
ไม่มี มีแต่ป่า
ผมเห็นไอ้เขาเรียนเนี่ยเข้าใจเขาอยู่เนาะ
เออ
เออ
ผมเห็นเขาเป็นเลี้ยงวัวจูงวัวเลี้ยงอะ ผมยังแอบคำแล้วอุ้ยนี่ดีนะที่กูได้มาเรียนแบบนี้ เห็นเขาปลูกแปลงหญ้าแปลงอะไรโอ้
เออ
เออ
โหตากแดดเนาะ
เบิกบักซิงใบบักซิง
มันมีวัว มีโรงเรือนมีอะไร
ครับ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 อยู่นั่นแหละ
ตา ตาตุ๋ยสมัยก่อนแกวะทีมึงจะไปเรียนอะไร จะไปเรียนเกษตร
เออ
ถ้ามึงเรียนเกษตรมึงออกมาทำนาดีกว่าเขาอ่ะ
เอาเอาตอนแต่ก่อนเขาสอบเขาเขาเลือกได้ไหมเลือกสามสามสามเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ใช่ใช่เลขสามครับ
เออสาม
แล้วเจ้าขึ้นไปเอากลายเป็นการเฉย
ตอนนั้นลงนิติศาสตร์
เออ
เออ
อยากเป็นนักกฎหมายพูดความจริงอยากพอดีเอาลงไปเอาแล้วก็ลงเขาเรียกว่าอะไรการจัดการไอ้เราไม่รู้มันการจัดการยังไงวะมันเกี่ยวกับการเกษตรหรือเปล่าไอ้เราไม่รู้เลย
เออ
เออ
แล้วก็ลงลงไปอ่ะ
ทำแปลงหญ้าครับผม
ครับทำแปลงหญ้าครับ
ไปไหนครับ
โอ้โหครับผมผมฝากพวกเรานะครับ
อ่ะเสื้อเสื้อน้ำเงินแบบ
นี่ก็ นี่ก็ไอ้
หยุดด้วยเหรอเสื้อน้ำเงิน
ปีใหม่ใช่ไหมครับผมน้องปีใหม่เรานะครับ
ครับปีใหม่ครับ
ครับคุณพ่อคุณแม่ครับเดินออกกำลังกายครับ
เออ เออเห็นเหมือนกันนะเนี่ย มาซอยบ่มามา
มาว่ามาว่า
มาเลยครับมาเลยครับกำลังหาคนอยู่
กำลังหาคนอยู่
มาไปเบิ้งรถกับเขาบ่อ๋อ
อ่าเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินเสื้อมอห้อมน้ำเงินหน่อยไว้หน่อย
ไปๆนะครับโอ้
โอ้
เออ
คุณยาคุณยาอัน
สา
โอ้โ
นี้นะ
สาอู้งานเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ห โอ้
ก็เสร็จแล้วครับนิดนึงครับ
เอาเกือบเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียวครับผม ไม่เชื่อว่าจะจะเสร็จแล้วครับบอสใหญ่เราจะทำเสร็จขนาดนี้นะครับไวขนาดนี้
นิดเดียวนิดเดียว เออ อะไรทำอะไรกันในสองพ่อลูกนี่
เขาบอกให้พอแล้วพอแล้ว แต่เรายังไม่พอ มันใกล้จะเสร็จแล้วเอาเอาให้เสร็จเอา
เออเอาให้เสร็จก่อน
บอสใหญ่ยี่สิบนาทีลงได้ไหม
อะไร
ได้
ได้
ได้ใช่ไหมโอ้ได้ได้ลูกได้ได้ได้
ลงไปรถลงไปชั่วโมงไปไม่ได้หรอก
เออก็ไม่เป็นไรเห็นไหมลูก
เออ
ไอ้ลูกเราก็มาสะกิดพ่อพ่อพอแล้วพอแล้ว
พอพอพอ
ตัวเลย
ถึงเวลาแล้วมันเลยเลยสิบนาทีแล้ว
โอ้โห
เขาใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ตั้งแต่วันนี้ตอนนี้
นี่
ถ้าเสร็จแล้วนี่เราบอสใหญ่เราจะฉลองอะไรนี่
ฮะ
เสร็จนี้
สลัมแตงโมนะครับ
น้องแตงโม
แตงโม
ใช่ครับ
เรายังไม่ได้ขึ้นโรงเรียนใหม่เลยว่ะ
คือโรงเรียนใหม่จะมีเส้นอีก
ขึ้นที่เดียวเฮ้ยมีขึ้นลงเรือได้วยเหรอวะ
ต้นหยาดนี่
ฮะ
มีขึ้นลงเรืออยู่ด้วยวะ
นี่นี่วันนี้วันดีดิ
เออ
ไหน
วันนี้สามสิบวันดีดิ
ให้กูตามาสวดไม่ยังสวด
อืม
โอ้สวนสวนอะไรยังไรแม่ง
คุณตาเนี่ยมีแต่สวดถอนแล้วเขานั้นนะ
เอารถแห่มาไหมครับผม
จัดไป
ขึ้นโรงเรียนใหม่แต่ว่า
เฮ้ยขึ้นลงเรือวันเสาร์ขึ้นเสาไหมอ่ะ
ฮะ
ขึ้นเสาบ้านไหมอ่ะ
มือไหน
ขึ้นโลกสร้างไหมอ่ะ
ไปอย่าง
วันวันเสาร์
มาถึงใจ
เอาขึ้นอีกนะ
เออไปถึงใจแล้ว เอามาคืนนี้น้ำใกล้เสร็จนะครับแต่นิดเดียว
เอาเหลือนิดเดียวครับ หมดแล้วใช่ไหมนี่แหละครับปัญหาเกิดโรคเพี้ย
เพราะว่ามดไปเอาเพี้ยมาใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็ต้องทำอ้อมรางน้ำหรือ
นี่อันกระจัดบนละ
เรียบร้อยครับ โอ้โห เนี่ย
อันนั้นเขาถ่ายรูปด้วยกันเลยครับ เสร็จเสร็จ
ถ่ายรูปด้วยกัน
เป็นที่ระลึก
เป็นหลักฐานดิ
เป็นที่ระทึกนี่
โอ้โห
นี่
โรงเรียนหมื่นล้านครับผม
เดี๋ยวตากหญ้าให้แห้งแล้วก็เอาหญ้าออกหมดแล้วก็
ครับผมเอาถือจอบมาหน่อยครับผม
อืม
เราจะมาถามหน่อยว่า มาน้องการ
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปไป
ครับผมเราจะมาถามหน่อยความรู้สึกเหนื่อยไหม
ผมรู้สึกไงตั้งแต่ถากตรงนั้นมาตรงนี้นะครับ
นี่คงไม่เหนื่อยแล้วมั้งครับนี่
เหนื่อยครับเหมือนกันครับ
นี่
ผมเหนื่อยตั้งแต่ทางตรงนี้ตรงนู้นแล้วครับ
โอ้นี่นี่อาการคนเหนื่อยของจริงนะครับ ต้องมีเหงื่อด้วยครับผม
อืม
เออ
นี
ตัด
สุดยอดนะ
่
หญ้ายัง
ยังเลยครับ
โอ้ย
รีบมาถ่ายคลิปก่อน
อันนี้เอ่อเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ไม่มีคลิปลง
เดี๋ยว
เออ
เราก็จะมีขุดอีกฮะ
ครับผม
อืม
ขุดนี่ก็เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ก่อนให้ดินมันอ่อนแล้วก็มาขุด
เอายังไงก็ฝากฝากฝากหน่อย ฝาก
ฝากฝากอะไรครับ
ฝากเอ้าฝากช่องหน่อยครับ
อ๋อฝากช่องนะ อันนี้ฝากช่องทองเพชรนะฮะ
เออ อ่า
เออ
อันนี้ก็ฝากช่องบัวบานนะครับ
บาทนู่นครับช่องเกษตรการครับ
Family เกษตรการครับผม
ครับผม
โอเคครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ
โอ้ยมีปิดคลิปอีกทุกวันนี้
เอา
สวัสดีครับ